สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในปักแรกในเดือนมิถุนายนนี้โดยภาพรวมแล้วชาวลัคนาราศีตุลนั้นจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งเกี่ยวกับในเรื่องของการงานแต่การเงินของคุณนั้นจะมีโอกาสเก็บเกี่ยวได้ดียิ่งขึ้นโดยเฉพาะความรักนั้นค่อนข้างที่จะสว่างไสวในช่วงจังหวะเวลานี้เลยทีเดียวเราจะมาดูดวงชะตาโดยทั่วๆไปของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้กันก่อนนะครับชาวลัคนาราศีตุลที่ผ่านมาเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะได้รับการเอาอกเอาใจหรือได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลรอบข้างเป็นอย่างดีแต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่จะค่อนข้างที่จะคลุมเครือไม่แน่นอนไม่ชัดเจนจังหวะในช่วงของปักแรกในเดือนมิถุนายนนี้ อยากจะบอกชาวลัคนาราศีตุลแบบนี้ครับว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่คุณนั้นจะต้องระมัดระวังถึงความขัดแย้งกับปัญหาในเรื่องของการงานที่อาจจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งในตัวเองที่อาจจะมีความคิดที่ลังเลหรือการตัดสินใจที่ยังไม่แน่นอนรวมทั้งอาจจะมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานต่างๆหรืออาจจะกับคู่ค้าซึ่งอาจจะไม่ลงรอยกันในบางสิ่งบางอย่างขอให้คุณนั้นพยายามที่จะตัดสินเกี่ยวกับในเรื่องของการงานอย่างเป็นธรรมอย่างมีเหตุมีผลการงานของคุณนั้นก็จะค่อนข้างผ่านพ้นราบรื่นไปได้ด้วยดีแต่คุณนั้นอาจจะไม่ถูกใจไปซะทั้งหมดหรืออาจจะไม่ค่อยยินดีกับผลลัพธ์ที่ตามมาแต่อย่างน้อยที่สุดคุณก็ยังแก้ไขปัญหาในเรื่องของการงานให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้เป็นอย่างดีสำหรับในเรื่องของการเงินนั้นชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะเก็บหอมรอมริบในเรื่องของการเงินมีโอกาสที่จะหาเงินหาทองได้ในช่วงจังหวะเวลานี้เพียงแค่ว่าคุณนั้นอาจจะต้องพยายามคิดเก็บเกี่ยวอดออมการเงินในช่วงนี้ให้มากเป็นพิเศษเพราะมีโอกาสที่คุณจะเสียหายไปกับเรื่องต่างๆนานาที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างฉับพลันโดยที่คุณนั้นไม่ทันตั้งตัวโดยเฉพาะความเสียหายที่อาจจะเป็นเรื่องลับๆที่คุณเคยก่อเอาไว้ก็อาจจะต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษช่วงนี้คุณจะต้องเก็บหอมรอมริบเก็บการเงินให้ดีเพราะไม่อย่างนั้นแล้วมีโอกาสที่จะเสียเงินเสียทองไปกับสิ่งที่ไม่ควรจะเสียค่อนข้างมากเลยทีเดียวสำหรับในเรื่องของความรักก็อยากจะบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของความรักได้เป็นอย่างดีมีโอกาสที่จะเกื้อหนุนสนับสนุนอุ้มชูกันให้แรงบันดาลใจซึ่งกันและกันอาจจะมีการเฉลิมฉลองเกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักได้เป็นอย่างดีรวมถึงมีโอกาสพัฒนาข้ามขั้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อย่างแน่นอนดังนั้นจึงพอสรุปได้ว่าชาวลัคนาราศีตุลในปักแรกในเดือนมิถุนายนนี้ในเรื่องของการงานนั้นคุณจะมีโอกาสที่จะต้องทำงานใหม่ๆคุณจะต้องหนักแน่นในเรื่องของการทำงานซึ่งอาจจะเกิดความขัดแย้งเกี่ยวกับในเรื่องของการงานในช่วงนี้ก็อยากจะให้คุณนั้นตั้งสติให้ดีคิดอย่างมีเหตุมีผลอย่าใช้อารมณ์ในเรื่องของการทำงานทำทุกอย่างด้วยความยุติธรรมด้วยความซื่อสัตย์รับรองได้ว่าการงานของคุณนั้นจะแก้ไขปัญหาได้แม้ว่าจะไม่ค่อยสมใจอย่างที่คุณต้องการแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับในเรื่องการเงินคุณก็ยังมีโอกาสที่จะเก็บหอมรอมริบเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีมีโอกาสที่จะหาช่องทางใหม่ๆเกี่ยวในเรื่องของการเงินได้ เพียงแค่ว่าในช่วงนี้คุณจะต้องวางแผนด้านการเงินให้ดี เพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็มีโอกาสรั่วไหลทางด้านการเงิน หรือมีโอกาสที่จะเสียเงินเสียทองทำให้คุณนั้นเศร้าหมองไปได้เลยทีเดียว สำหรับในเรื่องของความรักชาวลัคนาราศีตุลที่ยังโสดอยู่นั้น คุณมีโอกาสที่จะได้เจอเจอคนรักจากการท่องเที่ยวจากการเดินทางจากการสังสรรค์ ซึ่งจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะใจฟูมากเป็นพิเศษสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วมีโอกาสที่จะเฉลิมฉลองมีโอกาสที่จะตกลงปรงใจพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะมีชีวิตชีวาในช่วงจังหวะเวลานี้เกี่ยวกับเรื่องของความรักมากพอสมควร และนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในปักษ์แรกในเดือนมิถุนายนนี้ครับ